สวัสดีค่ะ เฟนนะคะจาก Traveler Best Choice ค่ะ วันนี้นะคะเฟนจะพาทุกท่านไปเที่ยวกันที่ฮ่องกงกันค่ะ
เมื่อพูดถึงฮ่องกงนะคะ สิ่งแรกที่เรานึกถึงเลยนั่นก็คือสวนสนุก HongKongDisneyland หรือจะเป็นการเดิน ชิล ชิม และช็อปณย่านนาธานที่ถนนคนเดิน Temple Street และพลาดไม่ได้เลยค่ะสำหรับสาย art ตัวแม่ คือ art museum แห่งใหม่แห่งเกาะฮ่องกง และที่นิยมกันสำหรับสายมูนะคะ คือการไหว้พระขอพรวัดดังในฮ่องกง เช่น วัดหวังต้าเซียน วัดแชกง เจ้าแม่กวนอิมรีพัสเบย์หรือจะเป็นการยืมเงินเจ้าแม่กวนอิมฮองฮัม ซึ่งจะเกิดขึ้นเพียงปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นค่ะสำหรับในปีนี้นะคะได้ผ่านพ้นไปแล้วค่ะ ปีหน้าจะจัดขึ้นอีกทีในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หากใครยังไม่มีแผนรีบเตรียมไว้ได้เลยนะคะ เพราะหากยิ่งใกล้วันทั้งตั๋วเครื่องบินและที่พักจะหายากมากๆ และราคาอาจจะสูงกว่าในช่วงนี้ค่ะ การเดินทางในฮ่องกงนะคะ มีระบบขนส่งสาธารณะที่ทันสมัย เรียกได้ว่าสะดวกสุดๆ และมีหลายตัวเลือกให้นักท่องเที่ยวได้ใช้บริการ ไม่ว่าจะเป็นรถราง รถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม ที อาร์ รถบัส หรือรถแท็กซี่ ซึ่งค่าบริการไม่ต่างจากที่ประเทศไทยมากเลยค่ะสำหรับใครที่มี plan จะมาเที่ยวฮ่องกงแต่ไม่รู้จะมาช่วงไหนดีนะคะ ในช่วงต้นปีมีเทศกาลตรุษจีน เทศกาลที่ใหญ่ที่สุดในฮ่องกง ซึ่งจัดขึ้นทั่วทั้งเมือง มีการแขวนโคมแดงจำนวนมากประดับประดาไปทั่วเมือง พร้อมขบวนเชิดสิงโตที่ดังก้องไปตามท้องถนน หรือจะเป็นงานศิลปะนานาชาติ ดื่มด่ำไปกับงานศิลปะระดับชาติ เช่น อาร์ตบาเซิลและอาร์ตเซนทรัล นอกจากนี้นะคะ ยังมีการจัดงานศิลปะและวัฒนธรรมระดับโลกอีกมากมาย ช่วงกลางปีการแข่งขันเรือมังกรนานาชาติฮ่องกงจัดขึ้นในช่วงเดือนมิถุนายนของทุกปีค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักกีฬาแข่งเรือมังกรมืออาชีพ หรือเป็นเพียงแฟนกีฬาก็ไม่ควรพลาดโอกาสเข้าร่วมกิจกรรมที่น่าตื่นเต้นในครั้งนี้ เทศกาลไหว้พระจันทร์และการเชิดมังกรไฟไถ่หางที่วิกตอเรียปาร์ค มีการเล่นเกมและการแสดงต่างๆ มีการเชิดมังกรไฟซึ่งเป็นการแสดงแห่สัตว์วิเศษที่ประทินด้วยเครื่องหอมไปตามท้องถนน หรือจะเป็นช่วงปลายปีอย่างเทศกาลไวน์และอาหารฮ่องกง ท่านจะได้สัมผัสประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมในด้านอาหาร การแข่งม้านานาชาติฮ่องกง กิจกรรมแข่งม้าระดับโลก เพลิดเพลินไปกับสุดยอดความบันเทิงทั้งในและนอกลู่แข่ง ฮ่องกง Winter Fest ช่วงเวลาแห่งความครึกครื้น ปล่อยตัวปล่อยใจไปกับบรรยากาศแห่งความรื่นเริงในช่วงฤดูหนาว ต้นคริสต์มาสระยิบระยับที่ตั้งเด่นตระหง่านอยู่ท่ามกลางตึกเสียดฟ้า อย่าพลาดกิจกรรมวันหยุดในสถานที่ท่องเที่ยวชั้นนำ ข้อเสนอพิเศษสำหรับสายช้อปปิ้ง และเมนูเทศกาลที่จะมาเติมเต็มความตื่นเต้นให้คุณและเพิ่มบรรยากาศอันสนุกสนาน และสำหรับท่านใดที่ต้องการเดินทางไปเที่ยวฮ่องกงนะคะ ในช่วงเดือนนี้ราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งสองเก้าศูนย์ศูนย์ หรือจะไปยืมเงินเจ้าแม่กวนอิมฮองฮัม เริ่มต้น หนึ่งห้าเก้าเก้าเก้า หรือจะเที่ยวสวนสนุกดิสนีย์แลนด์แบบเต็มวัน เริ่มต้น หนึ่งเก้าแปดแปดแปด หรือจะบิน Business Class สายการบินเอมิเรตในราคาเริ่มต้นเพียง สองแปดเก้าเก้าเก้า สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อได้ที่ แอท Traveler Best Choice เพจ Facebook Traveler Best Choice หรือโทร ศูนย์สอง ศูนย์หนึ่งสาม หนึ่งเก้าเก้าห้า ค่ะ